เปิดยังไง
เปิดแล้ว
ไปยืนข้างหน้าสิพ่อคุณ ผีเพจผีกัด มีน้ำเพจป่ะ ผีกัดเอานี่ก็ได้ป่ะ
ผมไม่ได้
อ่ะ สวัสดีครับผมห้าสิบสี่ท่านตรงนี้กดไลค์กดแชร์กดแท็กเพื่อนตามเพื่อนมาครับผมแล้วมาต่อในเพจผีกัดครับ แชร์กันไปเยอะๆครับผม
เคหมุดมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเรามาต่อเพจผีกัดครับผม อ่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดแท็กเพื่อนมาตามเพื่อนมาให้ด้วยนะครับผม อ่าแชร์แล้วขอบคุณครับ แชร์ครับแชร์ไปครับแชร์ไปเยอะๆครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมใช่ครับต่อเพจผีกัดครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่าโอเคทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ่าแชร์ไปก่อน
แชร์แล้วขอบคุณครับ
ลูกเพจช่วยกันแชร์ก่อนนะเดี๋ยวเฟซบุ๊กจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคนไม่มานะ
โอเคครับโอเค อ่ะลูกเพจนะครับผมแชร์กันไปเยอะๆนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่แชร์ให้เราหน่อยนะครับแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับทางเพจด้วยนะครับผมแชร์ไปเยอะๆครับ
แชร์ไปหน่อยทุกคนแชร์ผมนิดนึง แชร์เลยแชร์เลย
อ่าปิ่นมุกต่อจ้าแชร์ให้ด้วยนะครับผม
ใครไม่แชร์นะผมไม่ให้ทุนเข้า วี พี Friday สามนะ ใครอยากเข้า วี พี Friday สามนะครับผมกดแชร์ไปเลยนะครับนะเดี๋ยวผมให้ทุนเข้า วี พี Friday สาม ยี่สิบคนเลยเฉพาะไลน์นี้โอเคป่ะ
อ่ะ ขอสักห้าร้อยแชร์ครับช่วยแชร์หน่อยนะ
แชร์ไปก่อนเลยผมให้ทุนเข้า วี พี Friday สามเร็วๆเลย แชร์แท็กเพื่อนมาทุกคนใคร ใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี Friday สามใครอยากจะต่ออายุ วี พี แต่ไม่มีทุนฟังทางนี้มีโอกาสมาให้แล้ว อ่าไปแชร์ไปก่อน
อ่ะแชร์ไป ใครอยากได้ทุนฟรีก็แชร์ไปก่อนครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้ทุนฟรีเข้า วี พี Friday สามไปต่อสมาชิกกัน ใครที่กำลังจะหมดอายุ วี พี Friday สามและคนที่กำลังจะต่ออายุแต่ไม่มีทุนมารับทางผมเลยผมให้ทุนไปต่ออายุยี่สิบคนอ่าเร็วๆเลยรีบเลยรีบแชร์เลย
อ่ะ อ่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม
ไปแชร์ไปแชร์ไป
อ่ะสมพงษ์แชร์แล้วขอบคุณครับคุณสมพงษ์อ่ะแชร์แล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เพจนี้ เพจผีกัดผมนะทุกคนน่าจะรู้นะเพราะว่ามันติดแดงแล้วโฆษณาไลฟ์สดก็ไม่ได้คลิปสั้นคลิปเดียวอะไรก็ไม่ได้แล้วดาวเดิมก็ไม่ได้ รอโอกาสอย่างเดียวครับไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนนะถึงจะกลับมาเหลืองกลับมาเขียวตอนนี้ก็รายได้จากโฆษณาผมก็หายไปหมดแล้วนะครับผมนะก็
คุณชาญณรงค์แชร์แล้วขอบคุณครับ
ช่วยกันกดแชร์ผมหน่อยเผื่อให้มันเปิดการมองเห็น อ่าไปคนแชร์ไป
แชร์แล้วสองแชร์ครับขอบคุณครับใครที่แชร์แล้วผมพี่สิทธิ์มาไหมครับพี่สิทธิ์ไม่ได้มาครับผมช่วงนี้พี่สิทธิ์งานเยอะครับ
ได้ออกแล้ว ได้ออกแล้วครับ <laughs> กี่คนแล้วนะบอล
สามร้อยห้าสิบ
อ่ะสามร้อยขอห้าร้อยคนเลยเลย
สวัสดีครับ
ทุกคน สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคนเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยผมขอได้ไหมขอคนละหนึ่งอีโมจิให้หน่อย ลิงก์ที่ปักหมุดอ่ะ กดอีโมจิให้ผมหน่อยขอสักห้าสิบอีโมจิก็ได้มาสักร้อยอีโมจิก็ได้ความรู้สึกอะไรก็ได้โกรธก็ได้ใครโกรธผมก็กดให้ผมหน่อยลิงก์ที่ปักหมุดเห็นไหมมันจะมีสนับสนุนเนี่ยกดอีโมจิผมนิดนึงอ่ะกดเลยตอนนี้แค่ยี่สิบเอ็ดคนเองยี่สิบเอ็ดหัวใจเอง ใครโกรธผมหาว่า
หาไลฟ์ไม่เจอเว้ยต้องกดไปตรงโปรไฟล์เว้ยบอกคนดูด้วย
อะไรนะอ๋อทุกคนนะ ใครที่หาเพจไม่เจอนะครับผมกดไปที่โปรไฟล์นะเพราะว่าไลฟ์มันอาจจะไม่ขึ้นนะทุกคนกดไปที่โปรไฟล์มันจะขึ้นสีแดงๆทุกคนเห็นปะ นี่นะมันจะขึ้นสีแดงใช่ไหมจิ้มเข้าไปที่โปรไฟล์เนี่ยปุ๊บมันจะขึ้นไลฟ์แบบนี้เห็นปะนี่
อ่า
อ่าใครฮะ
อ่า
ถ้ามันไม่ได้ขึ้นโพสต์นะ มันถ้ามันไม่ได้ขึ้นแบบขึ้นโพสต์แบบนี้นะ มันจะขึ้นสีแดงกดไปที่สีแดงสีแดงก็ได้แล้วเนี่ยเห็นปะอ่าฝากหน่อยทุกคนเนี่ยเห็นไหมอีโมจินะ
เออเฟซบุ๊กน่ามีปัญหาแล้วด่าในกลุ่มเอา
เออ
โอเค
อะไรวะ
แสดงว่าเฟซน่าจะมีปัญหาแหละ
เห็นไหมพอกดเสร็จปุ๊บกด
โอเคครับโอเค
กดโกรธก็ได้อ่ะกดโกรธให้ผมทีทุกคนเร็วๆช่วยหน่อย อ่ะคนละตะบอล
ตอนนี้เหรอสี่ร้อย
อ่ะยกขาขึ้นเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาดีกว่า โอเคนะครับนะวันนี้สี่ร้อยกว่าคนแล้วรีบแชร์ไปก่อนวันนี้ขอสักพันอัพนะช่วยกดแชร์ผมหน่อยแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะเปิด เอ ไอ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับทางเพจเราเพราะว่าเพจผมวันนี้มันติดติดแดงยิ่งแชร์เยอะพอกราฟขึ้นเขียวเนี้ยอนาคตอีกไม่กี่เดือนเนี้ยมันจะกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วใครที่เข้ามาใหม่นะครับฟังดีๆนะฟังดีๆเลยนะใครอยากจะต่ออายุ วี พี Friday สามและใครที่กำลังจะหมดอายุ Friday สามนะครับในสิ้นเดือนนี้ใครไม่มีทุนอยากได้ทุนไปต่อสมาชิกอยากได้ทุนไปสมัคร วี พี อยากได้ทุนไปเล่นเกมฟังทางนี้ผมมี กิจกรรมมาให้แล้วนะครับผมนะผมให้ยี่สิบคนเลยนะฟังให้ดีนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนอ่ะ
อ่าโอเคสี่ร้อยหกสิบท่านแชร์ไปครับขอคนละหนึ่งแชร์
อ่ะ สี่ร้อยสิบห้าเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเลยตะบอลเอาไง
อ่าวันนี้ป่าจะเดินเหรอครับ
ได้หมดอ่ะหรือว่าตะบอลจะเดิน
ไม่รู้แล้วแต่
ให้ผมเดินไหม
นี้เหมือนโอเคขึ้นแล้วนะคะ หมวยคิดว่าระบบ Facebook นะคะ มันกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างอะค่ะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
มาพี่ถือกล้องดีกว่า เดี๋ยวผมเดินเอง
มา
เดี๋ยวผมจะไปเล่นไก่จุก
อ่ะ ทุกคนตอนนี้ระบบเฟซน่าจะรวนนะครับผมนะยอดไม่ขึ้นเลยทุกคนช่วยกดใจกดแชร์แท็กเพื่อนแฮชแท็กไฮไลท์ให้หน่อยทุกคน มาเดี๋ยวผมปรับไปนิดนึงเพราะว่ากล้อง ศูนย์จุดห้า ผมมัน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 เสียเดี๋ยวมีตังค์ก่อนค่อยไปซ่อมแป๊บนึงนะตะบอลอ่ะมาแล้ว
โอ้
ผมปรับเป็นเบอร์หนึ่งนะคูณหนึ่งเอา ชั้นสี่ดีกว่า อะไร ห้าวอีกแล้ว
ไม่แกล้งคนแกล้งเราคือ
เออ
นี่ว่าผมเล่นตัวนี้ดีกว่า
อืมอ่ะ
โจ๊ก ผมขโมยเก้าอี้มึงแล้ว
โห ตะบอลมึงท้าทายอีกแล้วโหท้าทายกับระบบตะบอล
มาดิโจ๊กออกมาเล่นกันมา
โอ้ ตะบอลไม่หูท้าทายกับระบบเว้ยแป๊บนึง <laughs> อุ้ย มาแล้ว น้อง อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยตะบอลทำอะไรอ่ะ
ผมจับนี่อยู่
ทำอะไร
ผมจับอันนี้อยู่
จับอุ้ยจับอะไรอะตะบอล อุ้ย
พี่น้องมึงดูนะ
อุ้ย
โจ๊ก
ตะบอลมึงเตะเหรอ
พี่น้องขากูอยู่นี่
มึงเตะเหรอตะบอล อุ้ย ตะบอลเตะเหรอผมอยู่เนี่ยผมถอยนะ
มึงดูนี่มือกูอยู่นี่
ผมถอยตะบอลผมถอย
โจ๊ก
ตะบอล
กูไม่ได้เตะ
จุดๆแป๊บนึงขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อน
กูไม่ได้เตะ
ตะบอลผมขอ
สาบานได้
มึงเตะมึงเตะแป๊บนึง
พี่นกขากูอยู่เฉยๆ
แน่จริงมึงล้มดิ
อืม
ตะบอลมึงเตะตะบอลมึงเตะ
ไม่เอาขากูยังอยู่นี่อยู่เลย
ตะบอลเตะเชื่อผม ดูขาตะบอลเตะ
นี่ขากูอยู่นี่พี่นก
แล้วใครเตะแล้วใครก็ลงไปเรียกเขาเล่นเรียกไอ้จุกเล่นน่ะ
ถูกไหมโจ๊ก ถูกมาเล่นกัน
เออ ตะบอล นี่ไงนี่ไง
อ่าสัตว์บนตีแล้ว
นี่ไงตะบอลขาตะบอลถีบไหมตะบอลถีบขา
นี่นี่ขาถึงไหมล่ะ
ตะบอลถีบ ลุกเลยลุกเลยลุกเลยตะบอลแกล้งตะบอลแม่งแกล้งผมเว้ย
อ่ะอ่ะผมลุกอ่ะ
เออตะบอลแกล้งผม
เอาดิ มึงไม่ต้องกินบะหมี่แล้วจุกกูซื้อให้ด้วย
เจอท่านแชร์ไปเร็วๆ
อยากกินมึงไปซื้อเอง
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงตะบอลบอกแล้วบุบ
อ้าวสัตว์จ่าแดง นี่ผมลุกแล้วผมไม่ได้ทำ
ผัดไทย ผมบอกแล้วว่าตะบอลมันเอาขาเขี่ยแน่แล้วแกล้งผม
เอาดูดิ
ถ้าจริงถ้ามึงไอ้จุกถ้ามึงอยู่นะ
มึงขยับดิ
มึงล้มดิมึงถีบดิ ไม่กล้าเห็นไหมตะบอลแหละถีบถู ตะบอลถีบอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เอาดิกูทำป่ะ
คืออะไรอ่ะ
ดิ
มายังไงทุกคน ก็ก็ก็
จุกมาเล่นนะจุก
ตะบอล ย้ายย้ายเดี๋ยวมั้งไปชั้นสามเดี๋ยวมั้งตะบอล
มันไม่เล่นกับเราอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงไม่ต้องกินหรอกบะหมี่อ่ะกูไม่ซื้อ
เจ็ดร้อยท่านแชร์ไปเร็วๆไปไปไปผมก็ไปชั้นสามดีกว่าตะบอล ตะบอลแม่งปั่นประสาทแล้ว
ผมไม่ได้ทำให้ทำ
ตะบอลเขี่ยแล้วมาแกล้งผมเหวอจริง
เฮ้ยพี่บอลเดี๋ยวกูแตะหน้า
เตะหน้าอย่างเงี้ยอุ้ย
มึงไม่ได้ทำครับอุ้ย
อุ้ยอะไร อะไรอะ
เฮีย
ใครอะ
เฮียมีเสียงในห้อง
พี่สาวเหรอ
พี่สาวครับจุ๊บ
จุก
อยากเล่นตังไหม
จุกลากเก้าอี้เหรอ อุ้ย
วิพี่น้องมึงทำเหรอ
ไม่ได้ทำเลย ยังไม่ทำอะไรเลยอุ้ยยังไม่ทำอะไรเลยอะบอลอุ้ย
อุ้ยนี่
เก้าอี้เหรอ
ไอ้จุก
เก้าอี้เหรอตะบอล
เก้าอี้เหรอ
เก้า
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นไง
เก้าอี้เหรอตะบอล
พี่น้องมึงบอกให้มันลงไม่ใช่เหรอ
ใครอะผมยังไม่ได้ยุ่งเลยตะบอล
ไอ้จุก
มีใครขึ้นมาแกล้งหรือเปล่าวะ
มึงบอก
ล้มแหละ ล้มแหละ
ถ้าทางไอ้จุกมันอยากจะเล่นนะเดี๋ยวไปจับตั้งให้มันเอานะ
ไปเถอะผมไปชั้นอื่นเถอะ ผมว่าไปชั้นอื่นเถอะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตั้งให้มันก่อน
อ่าชั้นอ่าอ่า ตะบอลแม่
จุกอยากเล่นเหรอ
ผมไม่ลงไหมอุ้ย ตะบอล
เดี๋ยวกูตั้งแป๊บนึง
เคยังเหวอเลยตะบอล ทุกคนแชร์ไปจะพันนะขอพันคนได้ไหมอ่ะ ขอพันคนหน่อยขออีโมจิที่ปักหมุดหน่อย
มึงอยากเล่นมึงตามมาข้างบนมา เดี๋ยวกูซื้อบะหมี่ให้อุ้ยเหี้ย
อะไร บะหมี่เกี๊ยวเหรอ
พี่น้องขยับ
ล้มแหละ
ขยับตั้งเฉยๆกูไม่ได้ทำอะไรนะ
ล้มแหละตะบอลล้มแหละ อุ้ยตรงนี้เหรอที่ล้มล้มทุกคนล้ม
ลมเหี้ยอะไรเหงื่อแตกพักเลย
ล้มแหละตะบอล ล้ม
ดูดิมันขยับมัน
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงสัตว์กูไม่เล่นเหมือนมึงก็ได้
จะจะเลยเห็นไหมล่ะ จะจะเลย
กูไม่เล่นเหมือนมึงก็ได้
โอ้ยจะจะเลยเห็นไหมตะบอล
เห็นดิ กูไม่เล่นก็ได้เว้ย
ก็บอกให้อย่าไปยุ่ง โอ้ย อะไรเจออะไรอีกอะตะบอล เจออะไรอะไรเจออะไร อุ้ย
ใครเดินวะ
แป๊บหนึ่ง
ใช่ป่ะ
ผมว่าไม่ได้ใครอะ แป๊บหนึ่ง ใครอะ
อุ้ย
ใครอะตะบอลใครอะ พี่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 สาวซูมซูมดิตะบอลมาดูดิซูมก่อนเร็วๆวิ่งไปดูวิ่งไปดูดิใครอะตะบอล
ไม่ดูเลยไอ้เหี้ย
วิ่งไปดู
ดูเลยเหี้ยเลยล่ะ
อุ้ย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 
กูไม่เล่นไอ้สัตว์
ปุ๊บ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 พี่ จุกจุก หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วตะบอล ทำอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
โจก
เกิดอะไรขึ้นตะบอล เมื่อกี้ใครยืนอยู่
โจกกินหมูกระทะไหมโจก
เมื่อกี้ใครยืนอยู่ตะบอล
ใครยืนเราไม่มีที่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันมันยืนแป๊บนึงแป๊บนึงอันเนี้ยตะบอลเนี่ยผมผมเห็นตรงเนี้ยมันมันมันลอดช่องอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ
พี่น้องมึงเงียบดิ กูได้ยินเสียงผู้หญิง
อาหมวยเชื่อผมอาหมวยชุดแดง
กูได้ยินเสียงผู้หญิงพี่นกมึงเงียบดิ
อาหมวยชุด อืมอืม
ใครครับ อุ้ย
อุ้ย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 อะไรอะไรตาบอล
นี่ไง กูบอกแล้วว่ากูได้ยินเสียงผู้หญิง
เสียงคอลเซ็นเตอร์เหรอ เสียง
มีเด็กว่างไหมครับ
ตาบอล
ไม่ตอบกูด้วย ใครว่างวะ กูไม่เล่นกับมึงไอ้โจ๊ก อืม
ไม่พูดนะเมื่อกี้ไม่รู้
มีเสียงบอกว่าหนูว่าง
ก็ไปท้าเขาอะแล้วแล้วก็จะมาทำสัก
มีเด็กว่างไหมอีหนู
ตะบอลเรียกเด็กอีกแล้ว
อืม
ตะบอลเรียกเด็กอีกแล้วอะ
จุก กินหมูกระทะไหมจุก
เอาแล้ว
บอกไม่ด้วย
หมูทะ
จุกมึงมึงอยากจุกอยากกินอะไร อุ้ยไอ้สัตว์ใครใครอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
อะไร ก็ก็บอกแล้วเมื่อกี้ใครอยู่ข้างหลังไม่รู้
ใครพูดข้างหลังกู
ไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีเสียงเสียงพูดอยู่ข้างหลังเลย
ในกล้อง ในกล้องไม่เห็นมีใครนะ
ผมถามมันว่าอยากกินอะไรไหมแม่งเสียงพูดเหมือนอยู่ข้างหลังผมเลยอะ
ใคร
ใครวะ พี่นก
ผมบอกแล้วไม่รู้ว่าใคร
มึงดู
อุ้ยนั่นไง
มึงเห็นไหมเนี่ย
นี่เห็นนี่ไงนี่ไง ซูมอยู่เห็นไหม
เฮ้ยพี่สาว
ซูมอยู่ตรง โอ้ยพี่อาหมวยผมซูมอยู่ตะบอล
กูลองไปดู
ไปดูอุ้ยอุ้ยตะบอลหายไปแล้วอุ้ย
ว้าไอ้เหี้ย
อุ้ยกูกูกู
ไอ้จุกไอ้เวร
หายหายต่อหน้าเลย หายต่อหน้ากล้องเลย หายต่อหน้ากล้องเลยทุกคน
ไอ้จุกไอ้เวรไอ้เหี้ย
หายต่อเห็นไหมอะ
มึงไม่เห็น
เมื่อกี้เห็นไหม
เห็น ผม
ชุดแดงชุดแดง
เห็นไงผมกำลังจะให้ดู
หายต่อหน้ากล้องเลยตะบอล
แล้วเก้าอี้แม่งเลื่อนต่อหน้ากูเลย
ผมว่าน่าจะเป็นลูกเขาแน่ตะบอล
ไม่รู้ รู้ครับอืม
ผมว่าจะเป็นลูกเขาวะตะบอลเอาดีๆ
จุก
เฮ้ยอุ้ย เนี่ยน่าจะเป็นลูกเขาตะบอล
พี่นก
โอ้ยไม่เห็นนะเมื่อกี้คนคอมเมนต์เจ็ดร้อยกว่าคนเห็นหมดเลยชุดแดง
ใช่เหรอ
ยืนมองหน้าอยู่ โอ้ย ปรับแสงโทรศัพท์ให้สว่างสุดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดนั่นแล้วนะ อุ้ยนี่ไง
มึงเหมือนขยับเองไม่เกี่ยวมึงอย่าตกใจสิ
เอาตกใจ
อืม พี่นก
อะไร
ใครเปิดประตูอะ
ลงไปดูดิ
เสียงอยู่ในนี้
ประตูใครอีกอะ
ประตูห้องน้ำ
ใช่เหรอมี
ใครวะ
พี่สาวเหรอ
มันเป็นเฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นห้องน้ำชายที่ผู้หญิงเขาจะไปอยู่ได้ไง
ก็พี่สาวไง
พี่นก
สว่างยังทุกคนสว่างยัง
พี่นกมึง
อุ้ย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 นั่นไงอุ้ยตะบอลอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
จะจ่าเลยตะบอล
เหี้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยในห้อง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 เลยเมื่อกี้เห็นไหม พี่พี่พี่สาวอยู่ในห้องอยู่ในห้องอุ้ยขนลุกขนลุก
มึงอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวกูไปดูเอง
ไปดูไปดูไปดู
พี่สาวครับ
ใช่ครับไฟฉายผมจะหายครับผม
พี่
เดี๋ยวไฟฉายหาย
พี่พี่ยังอยู่พี่ออกไปเหี้ย
ในห้องเห็นไหมในห้องนั่นน่ะ
เหี้ยอะไรล่ะ
ในห้องนั่นตะบอลเห็นไหม
ตกใจพี่นกเดี๋ยวกูเฟี้ยงด้วยไฟฉายเลย
คอมเมนต์บอกหลังเสามีใครอยู่ไหมตะบอลหลังเสาอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดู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 มีไหม มีปะน่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรตะบอลมึงไม่มีหาอะไรแล้ว
อะไร
ไม่มีใคร ไม่มีได้ไงตะบอล
ไม่มีก็กูดูแล้วไง
มันมีคนยืนอยู่หลังตะบอลอุ้ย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 ไม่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 เห็นไหม
ก็กูบอกว่าไม่มีไง
หลังเสาหลังเสาไม่เห็นเหรอเห็นนะเห็นไหมตะบอล
ไม่มี ก็กูดูแล้วมันไม่มีไง
ไม่มีได้ไงอุ้ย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 ใครไม่รู้ใครไม่รู้
เมื่อกี้ผมดูแล้วไม่มี
มัน หน้าแบบดำดำปีเลยหน้าดำปีขอโทษ
ผมไม่เห็นไม่มีผมไปดูหลังเสาแล้ว
ทุกคนแปดแล้วกว่าท่านผมทำตามใจทุกคนไม่ได้นะผมบอกเลย บางคนก็เห็นนะอ่านคอมเมนต์ด้วยบางคนเขาก็เห็นกัน คุณไม่เห็นคุณก็เปิดไฟเยอะๆครับผม
โอเคเพจต่อไป standby รอ
เฮ้ยยังเหวอเลยไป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 ตรงนู้นก่อนไปไปไปนู่นก่อนไปทุกคนยังไม่จบไปตามต่อยเพจหนึ่งแป๊บนึง โอ้ย ชั้นสามกูไม่ได้ขึ้นเลยตะบอล บอลมา เอาเลยนะ ทุกคน ยังไม่จบยังไม่จบจะไปตามต่อยเพจหนึ่งแต่ตอนนี้แป๊บนึงนะ
เอาตั้งตั้งเดี๋ยวผมเอาวอลให้มันแป๊บ
อ่ะ ทุกคน ไฟอาร์บิเจอร์ผมเปิดสุดแล้วนะเพราะว่าแบตมันจะหมดทุกคนใช้มาตั้งแต่ TikTok นะครับผมเพจหนึ่งเพจตะบอลนะใช้มาหลายเพจอาร์บิเจอร์ไฟมันเหลืออยู่แค่นี้จริง ผมทำตามทุกคนไม่ได้นะฟังไปด้วยนะครับผมจะให้ผมนู่นนี่นะผมทำเต็มที่เลยทุกคนบางคนเขาก็เห็นโอเคไหม เออยังไม่จบไปตามปล่อยเพจหนึ่งทุกคนนะ อ่านี่ อ่ะ ทุกคนนะย้ายไปตามต่อที่เพจควายธนูวีหนึ่งตรงนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับผมย้ายไปตามต่อที่เพจควายธนูวีหนึ่งตรงนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะผมจะบอกตรงนี้นะครับผมนะว่าผมทำตามใจทุกคนไม่ได้นะครับผมนะเข้าใจผมด้วยนะครับผมที่ผมนู่นนี่นั่น คุณมาอยู่สถานการณ์จริงอ่ะแล้วคุณจะรู้นะครับผมโอเคนะทุกคนย้ายไปตามต่อที่เพจควายธนูวีหนึ่งนะครับนะ แล้วไลน์นี้ก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมนะกล้องอาจจะไม่ชัดอาจจะมัวอาจจะเวียนหัวต้องขอโทษทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับทางเพจเรานะครับผม ไปทุกคนย้ายไปทำต่อที่เพจควายธนู วี หนึ่งนะครับผมนะเร็วๆเลยไปเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้ว